بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสุกรีหลังปุเตะผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยมหาวิทยาลัยฟาตอนี ที่ให้เกียรติเป็นประธานในงานวันนี้ ท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายภาคส่วน ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิ จากบริษัท เจ บี Global Bakery ประเทศไทยจำกัด ฝ่ายพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย อธิการบดีมหาวิทยาลัยฟาตอนี อาจารย์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ผู้ประกอบการ นักศึกษาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผม ในนามอาจารย์สาขาบริหารธุรกิจ คณะศิลปศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยฟาตอนี ขออนุญาตเรียนว่า เรามีความภาคภูมิใจ ที่ได้จัดงานในครั้งนี้ และเรารู้สึกดี กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้ความสำคัญและเข้าร่วมในเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง และขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่โครงการสัมมนา ทางการจัดการในหัวข้อ นักธุรกิจสองโลก ใจเจ๋งไม่กลัวเจ๊งสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ยะซากัลลอฮุคอยรอนนะครับก็ขอกล่าวขอบคุณนะครับ อาจารย์ธีรวัฒน์จาปรังนะครับ รักษาการหัวหน้าสาขาบริหารธุรกิจนะครับที่ได้มากล่าวต้อนรับนะครับสำหรับผู้ร่วม สัมมนาในวันนี้นะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนายนิอิรฟานอาเวนะครับ ประธานโครงการสัมมนาของเราในในวันนี้นะครับและขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุกี้หลังปูเต้นะครับผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยนะครับมหาวิทยาลัยฟาตอนี เป็นประธาน พิธีเปิดของเราในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญทั้งสองท่านครับ
บิสมิลลาห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขและความเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ผู้เข้าร่วมงาน ทุกท่านในวันนี้ เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุกรีหลังปูเต วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ รักษาการหัวหน้าสาขาบริหารธุรกิจ คณาจารย์ นักศึกษา และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กระผมในนามผู้จัดสัมมนาทางการจัดการ สาขาวิชาบริหารธุรกิจ ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชุกรีหลังปูเต ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย มหาวิทยาลัยฟาตอนี เป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี การจัดสัมมนาในครั้งนี้ กระผมนายนิอิรฟานอาแว ประธานโครงการสัมมนาในวันนี้ ท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้นับวันเป็น วันบรกัต ที่แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้เข้าร่วมสัมมนาในหัวข้อ นักธุรกิจสองโลกใจเจ๋งไม่กลัวเจ๊ง ซึ่งเป็นหัวข้อที่ใกล้ตัวกับนักธุรกิจทุกท่าน เพราะการทำธุรกิจ ไม่ใช่หวังกำไรเพียงแค่โลกนี้ แต่ยังหวังในโลกอาคิเราะห์อีกด้วย การทำธุรกิจกับอัลลอฮ์ไม่มีวันที่จะขาดทุนอย่างแน่นอน ดังนั้น นักธุรกิจทุกท่าน ควรให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง กับการประกอบธุรกิจให้ถูกต้องตามหลักการอิสลาม ให้ประสบความสำเร็จทั้งโลกนี้และโลกหน้า เพื่อไม่ให้การทำธุรกิจของท่าน นั้นสูญเปล่า ณ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในการดำเนินธุรกิจในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดสัมมนาดังนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการชี้ช่องทางและการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการ สอง เป็นการสร้างคุณธรรมจริยธรรมในการทำธุรกิจ ให้เป็นไปตามหลักการของศาสนาอิสลาม บัดนี้ ถึงเวลาอันสมควรแล้ว กระผมใคร่ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุกรีหลังปูเต เชิญกล่าวเพื่อพิธี วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lil jami'. Walhamdulillah wa ala barakatillah. I open the floor for the program today. Bismillah wa ala barakatillah. Saya membuka program yang akan diadakan selepas ini.
นั่งก็ได้ครับ ท่านประธานโครงการ หัวหน้าสาขาวิชาคณะกรรมการจัดงาน อาจารย์ คณาจารย์ในสาขาบริหารธุรกิจ และตลอดจนผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับโดยเฉพาะยิ่งผู้เข้าร่วมที่ <coughs> อยู่ในพื้นที่นราธิวาส ต้องขอชื่นชม ทาง สาขาวิชาบริหารธุรกิจ โดยเฉพาะยิ่งนักศึกษาชั้นสี่ชั้นปีที่ กล้าและท้าทายสังคมพอสมควรที่เดินทางออกจากรั้วมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะมาจัดกิจกรรมในวันนี้ผมถือว่าเป็นความสำเร็จ อันดับที่หนึ่ง เราอาจจะไม่ต้องตบมือ แต่ขอให้พวกเราทุกคน ตบหัวใจตัวเองแล้วก็ ภาคภูมิใจในความกล้า วันนี้ผมพร้อมที่จะบอกว่าพวกเราทุกคนพร้อมที่เป็นนักธุรกิจ แต่เมื่อกี้ผมก็ได้ บอกกับทางหัวหน้าสาขาว่าถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะเอาพันธนาการ ที่ครอบตัวครอบหัวของเราอยู่ก็คือชุดนักศึกษา วันนี้อยากเห็นนักศึกษาอยู่ใน คราบของนักธุรกิจ อยากเห็นนักศึกษาคือ นักธุรกิจจำลองที่กำลังจะส่องโลกเพื่อที่จะไปถึงสองโลก ส่องโลกเพื่อที่จะไปให้ถึงสองโลก เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเราจะมีความรู้สึก มันเป็นพันธนาการทางจิตวิทยาที่เมื่อใดที่นักศึกษายังใส่ชุดนักศึกษาเรายังมีความรู้สึกว่าเรายังออกจากกรอบไม่ได้ ผมเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาตรงนี้ เมื่อผมจบม หก ผมไปเรียนต่อต่างประเทศ เมื่อทราบว่าชุดนักศึกษา คือชุดที่ใช้อยู่ประจำวัน ชุดนักศึกษาไม่ใช่ชุดยูนิฟอร์มผมเรียนหนังสือไม่เข้าเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ เพราะเป็นการปรับตัว ให้เข้ากับความรู้สึกว่าการเรียนรู้นั้น ที่ผ่านมาของเราก็คือต้องอยู่ในยูนิฟอร์ม แปดโมงเช้าสมองผมจะเริ่มสั่งการทันทีว่าจงจำ จงเขียนจงท่อง ปากกาผมจะมีอยู่ในกระเป๋าตั้งแต่แปดโมงเช้าขึ้นไป สี่โมงเย็นผมจะทิ้งทุกอย่าง ทิ้งปากกาทิ้งชุดแล้วผมก็จะใส่ชุดที่ผมรู้สึกว่าผมมีความสุข กับการที่ไม่ต้องอยู่ในพันธนาการ ของการเป็นนักศึกษา แต่ถ้าหากว่าเราดูแล้วแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นมันคือแปดชั่วโมงเท่านั้น ในขณะที่เรามียี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับการเรียนรู้ในชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าโครงการ นักธุรกิจสองโลกใจเจ๋งไม่กลัวเจ๊งทำยังไงก็ได้ให้เราเป็นผู้ที่ พร้อมที่จะเรียนรู้ยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ดี ปีหน้าถ้าเกิดว่าโครงการนี้จัดต่อไป ปีหน้าอาจจะไม่ต้องจัดนราธิวาสก็ได้อาจจะลองจัดที่ปัตตานี อีกปีหนึ่งอาจจะลองจัดที่ยะลา เมื่อครบสามที่ลองประกาศตัวจัดที่หอประชุมมอ.หาดใหญ่ได้ไหม จัดให้ใหญ่ไปเลย โดยที่นักศึกษาทุกคน ทิ้งชุดนี้ไว้ที่มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ใส่ชุดที่ เราคิดว่าคือชุดที่นักธุรกิจเขาสวมใส่กัน ถ้าใครรู้สึกว่าเป็นนักธุรกิจต้องใส่โบต้องใส่ไทต้องใส่สูทเชิญ ถ้าหากเราคิดว่านักธุรกิจต้องใส่อบายะ ต้องใส่ ยังไงก็แล้วแต่ เชิญ แล้วเราจะเห็นสภาพวันนี้ที่แตกต่างไปจากเดิมแน่นอน ผมท้าทาย นักศึกษาทุกสี่ชั้นปี และคณาจารย์สาขาวิชาบริหารธุรกิจ ว่าบรรยากาศจะต่างกันแน่นอน นะครับ ประการถัดมาที่ขออนุญาต ที่จะชื่นชม แล้วก็ขอ เรียนชี้แจงให้กับ ท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ว่า หากว่ามหาวิทยาลัยในประเทศไทยเปิดสาขาวิชาบริหารธุรกิจที่ตอบโจทย์สองโลกมหาวิทยาลัย islam nara หรือมหาวิทยาลัยปัตตานีไม่เปิดสาขานี้แน่นอน เพราะเป็นการลงทุนที่ ไม่ต่ำ แต่ไม่คุ้ม เรามีจำนวนนักศึกษาปีละไม่เกินยี่สิบห้าคน กับการลงทุนที่สูงไม่น่าจะ ต่ำ เมื่อเทียบกับการลงทุนทั่วๆไป ของสาขาวิชาที่ มีความต้องการ ในตลาดที่สูงและในขณะเดียวกันเมื่อจบมาแล้วก็ยังต้องวิ่งหางานทำในขณะที่สาขาวิชาบริหารธุรกิจที่จบมาแล้วเรามีความเชื่อมั่นว่า งานวิ่งมาหานักศึกษาเรา แต่ก็ยังมีคนมาเรียนน้อย ซึ่งเรามีความมั่นใจเหลือเกินว่าปัญหาอยู่ที่การสื่อสารกับสังคมเพื่อที่จะให้รู้และเข้าใจว่า สาขาวิชาบริหารธุรกิจของเรานั้น เรามีเนื้อหาวิชาอะไรบ้างแล้วเราสอนอะไรบ้างและมันต่างจากมหาวิทยาลัยอื่นอย่างไรบ้างที่พิธีกรสองท่านได้นำเรียนเมื่อเมื่อช่วงเมื่อช่วงแรก แค่บรรจุวิชาอัลกุรอานลงไปแปดหน่วยกิตในสี่ชั้นปีก็เพียงพอที่ผู้ปกครองจะบอกว่า ปีละ สามหมื่นแปดพัน บาทนั้นคุ้มทุน แค่จะเห็นนักศึกษาชั้นปีที่สี่ขึ้นมาเปิดพิธีโดยอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน ที่อ่านผิดที่อ่านตะกุกตะกักไม่ใช่อ่านไม่เป็นแต่ตื่นเต้นเพราะเป็นเวทีแรก ถ้าผมจะลงทุน ถ้าผมจะหาคู่ลงทุน ผมหาคนที่เริ่มต้นโดยบิสมิลลาห์ ผมเริ่มต้นกับการทำธุรกิจการหาคู่ธุรกิจกับคนที่มีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ แม้ว่าเขาจะไม่ได้จบจากมหาลัยชั้นนำในโลกหรือมหาลัยชั้นนำในประเทศไทยก็ตาม ถ้าหากว่าเราดูอายัดที่เพื่อนของเราอ่านเมื่อกี้ ศอลาห์กับซะกาห์มาคู่กันตลอดเวลา ซอลากับซะกาห์มาคู่กันตลอดเวลาแม้แต่ว่า จะใช้คำว่าวะอิกามุสซอลาหรือว่า อะกามุสซอลาก็แล้วแต่ หรืออาตุซะกาหรือว่าอีตาอุซะกาก็แล้วแต่แต่ซอลากับซะกามาพร้อมกันตลอดเวลา คนที่พร้อมจะจ่ายซะกาตก็คือคนที่ซอลา วันนี้ถามว่าคนบางคนที่เสียชีวิตไปหลังจากอายุหกสิบปีเจ็ดสิบปี เสียดายที่ไม่มีโอกาสจะจ่ายซะกาตเลยแม้แต่ครั้งเดียว ทั้งๆที่คำว่าซะกาตถูกกล่าวในคัมภีร์อัลกุรอานมากกว่าหนึ่งครั้งแต่เขาไม่เคยมีโอกาสจ่ายซะกาตแม้แต่ครั้งเดียวผมหมายถึงซะกาตรายได้นะครับ เราพยายามที่จะบอกว่าเราฉลาดพอที่จะขาย ทองที่จะขายวัวขายสิ่งที่เราเก็บอยู่เพื่อที่จะไม่ให้ครบเฮาไม่ให้ครบรอบหนึ่งปีเพื่อที่จะหลีกหนีกับการจ่ายซะกาตนั่นคือความรู้สึกว่าเราสำเร็จว่าเราฉลาดพอเราค้าขายกับอัลลอฮ์ไม่ได้เลยเราขาดทุนกับอัลลอฮ์ตั้งแต่วิธีคิดแล้วว่าเมื่อใดที่มันจะครบรอบปีพรุ่งนี้วันนี้ฉันไปซื้อทองดีกว่าเพราะฉันไม่ต้องจ่ายซะกาตพรุ่งนี้ฉลาดนะครับ แต่ในสายตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือผู้ที่ขาดทุนที่สุดเพราะนั้นนี่คือเหตุผลที่เราเปิดสาขาวิชาบริหารธุรกิจ เราก็เลยมีความมั่นใจเหลือเกินว่าวันนี้เนี่ยโดยการ support ของ เอ่อทางสภามหาวิทยาลัยเองนะครับทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดมหาวิทยาลัย ท่านเหล่านั้นพยายามที่จะให้มองเห็นถึงการที่จะสร้างนักธุรกิจรุ่นใหม่ ที่ เท้าติดดิน แต่มือชี้ฟ้าแต่คำว่าชี้ฟ้าตรงนั้นไม่ใช่แค่ฟ้าในระบบสากลระบบจักรวาลในโลกนี้เท่านั้นแต่หมายถึงอัลญันนะห์ หมายถึงอัลญันนะห์แม้ว่าการทำธุรกิจของเราขาดทุนก็แล้วแต่แต่ที่สำคัญที่สุดที่เราต้องการก็คือกำไรในส่วนส่วนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ product ที่อัลลอฮ์มีให้กับเรานั้นมีถึง เจ็ดถึงแปด ชั้นด้วยซ้ำมี เจ็ดถึงแปด product ด้วยซ้ำไปเราจะเอาสวรรค์ชั้นไหน เราสามารถที่จะซื้อจะขายได้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ไม่ได้มี product เดียว ไม่ได้มีญันนะห์ที่เป็น ชั้นเดียวอัลลอฮ์มีถึง เจ็ดแปด ชั้นให้เราเลือกเพราะนั้นถ้าใครที่สนใจที่จะซื้อชั้นที่สูงเราก็ต้องทำธุรกิจกับอัลลอฮ์ให้มากขึ้นแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะ เตรียม product ที่เราต้องการ ฉันใดฉันนั้นนะครับในการทำธุรกิจเราก็ต้องมีผลิต product ขึ้นมาเยอะๆเยอะแยะมากมาย ครับนอกจากสาขาวิชาบริหารธุรกิจที่พยายามที่จะเริ่มนำร่องการทำธุรกิจในมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย เราก็มีสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับบริหารธุรกิจก็เช่น อาร์ แอนด์ ดี ฮาลาล เราเริ่มที่จะสร้างสาขาวิชาที่เป็นนวัตกรรม ที่นอกจากนักศึกษาจะเรียนเรื่องฮาลาล จากสาขาวิชาทางฟิกทางทางชารีอะห์แล้วเนี่ยนักศึกษาก็จะมีวิชาทางด้าน marketing เข้าไปด้วยและนักศึกษาก็จะมีรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เข้าไปด้วยเพราะนั้นมหาวิทยาลัยฟาตอนีหรือมหาวิทยาลัย islam nara เดิมเนี่ยจะพยายามค้นคว้าหานวัตกรรมที่ตอบโจทย์ การที่จะเป็นผู้ที่อยู่ได้ทั้งสองโลกในวันนี้ ขอฝากเป็นประเด็นสุดท้าย ก่อนที่เราจะได้ฟังท่านวิทยากร ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่ของเรา แล้วก็ในช่วงบ่ายเราก็จะยังมีเราก็ยังจะมี ผู้ใหญ่ใจดี โดยวันนี้ท่านจะมาในฐานะที่เป็นผู้ดูแลระบบธุรกิจ ระบบพัฒนาธุรกิจในพื้นที่ก็คือ iBank นะครับ ท่าน ร้อยโท สุรกำพลหรือว่าพี่แดงของเราจะมาพูดคุยกับน้องๆว่า น้องๆนักศึกษาสามารถที่จะมี access หรือว่ามีกระบวนที่จะเข้าถึงแหล่งทุนได้อย่างไรนะครับ หลังจากที่ฟัง พี่ๆวิทยากรได้คุยกันวันนี้ในมิติที่เห็นว่าการทำธุรกิจมันมีความเป็นไปได้หรือไม่อย่างไร แล้วเราเป็นนักศึกษาเนี่ยเราต้องจบปีการศึกษาที่สี่ก่อนเหรอที่จะทำธุรกิจ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เราก็จะมีโอกาสที่จะลองฟังดูว่าการเข้าถึงแหล่งทุนจะทำยังไง แล้วสุดท้ายท่านอธิการบดีก็คงจะมาให้เรามองเห็นว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยการทำธุรกิจกับศาสนามันเป็นมิติที่มันอยู่ด้วยกันได้ หรือว่ามันต้องแยกกันอยู่ยังไงนะครับ ขอฝากประเด็นสุดท้าย กับ การสร้างตัวเองเป็นนักธุรกิจ ผมขอฝากตัว ตัวคำคำหนึ่งที่มีคำย่อว่า เอส โอ เอ็น หรือว่า Son ซึ่งหมายถึงลูกผู้ชาย ซึ่งหมายถึงทายาท การทำธุรกิจสิ่งที่ต้องคิดให้มากที่สุดก็คือการสร้างทายาท นักธุรกิจที่ชอบลอง product แปลกๆ ช่วงอายุ สามถึงสี่สิบ ปี ถึงห้าหกสิบ ปีทำธุรกิจนั้นบางทีมี product สามถึงสี่สิบ product สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะสร้างต่อการรับช่วง นั่นหมายความว่าไม่สามารถสร้างทายาทรับช่วงต่อได้ เพราะนั้นผมขออนุญาตที่จะให้แนวทางหรือวิธีคิดอย่างหนึ่งก็คือให้นักศึกษาและก็ผู้ที่เข้าร่วมฟังในวันนี้ลองนึกไปพร้อมๆกับผมนะครับ เพราะว่า S ในความหมายของผมก็คือ self การเป็นนักธุรกิจในวันนี้เนี่ยเรามีตัวตนอย่างไร ถามว่าเราจะเป็นนักธุรกิจ เราต้อง present ตัวเองอย่างไร พอเห็นหน้าปั๊บมีความรู้สึกว่าหน้าตาอย่างเงี้ยคือนักซื้อ หน้าตาอย่างนี้คือนักขาย ผมรู้สึกว่าผมดูออกว่าใครเป็นนักซื้อหรือใครเป็นนักขาย ถ้าหากว่าเขาเป็นนักซื้อเนี่ย วิธีคิดของผมก็คือทำอย่างไรก็ได้ต้องรูดหรือว่าต้องรีดตังค์ที่อยู่ในกระเป๋าเขาออกมาให้หมด ทำยังไงก็ได้ที่จะใช้วิธีของนักขายเพื่อที่จะรูดนักซื้อเหล่านั้นให้ กระเป๋าแห้งไปเลย ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่าเราดูว่าเขาเป็นนักขายทำอย่างไรที่เราจะขาย กับเขาได้ ทำอย่างไรที่เรามี product ของเรา เขามี product ของเขาทำอย่างไรที่จะร่วมขายด้วยกันได้ ถ้าหากว่าเรามี self หรือว่ามีความเป็นตัวตนหรือเป็นความปัจเจกของเราที่เราสามารถที่จะแยกแยะ สามารถจะ present ตัวเองได้ว่าเราคือใคร ตัวที่สองที่อยากจะฝากก็คือตัว O ซึ่งหมายถึง organization องค์กรที่เราเข้าไปสังกัดอยู่ สถาบันที่เราเข้าไปทำงานอยู่ หรือตัว ตัวตัวตัว ตัวบริษัทที่เราไปทำอยู่ อยากจะฝากอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ก็คือขอให้ ลองวางแผนไกลๆวางแผนยาวๆ ผมจับธุรกิจไม่กี่ตัว แต่ผมจับธุรกิจเนี่ยทุกอย่างผมตอบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ว่ามันจะไปถึง step แต่ละ step ได้อย่างไร ผมยกตัวอย่างสั้นๆผมทำธุรกิจกาแฟ ผมทำธุรกิจร้านกาแฟนักศึกษาอาจจะเคยเห็นที่หน้ามหาวิทยาลัย ถึงแม้ว่ามันจะขายดีไม่ดีอย่างไรแต่ผมก็เปิดมาแล้วสามปี ผมจากมหาวิทยาลัยไปอยู่ประเทศจีนสาม สองปีรวมตอนนี้ก็คือสามปี ร้านผมยังไงมันก็ยังไม่เจ๊ง สิ่งที่ผมต้องการร้านผมที่อยู่หน้ามหาวิทยาลัยผมต้องการ mileage ที่บอกว่าอาจารย์สุกรีเปิดร้านกาแฟและสามปีไม่เจ๊ง มันรอเวลาอีกสามสิบปีเท่าเจ็ดปีเท่านั้นที่ผมจะขึ้นปี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ Coffee at Peace สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ซึ่ง ในช่วงเวลาสิบปีข้างหน้า อินชาอัลลอฮ์บิอิซนิลละห์ ลูกๆนักศึกษาจะไปเห็นร้านกาแฟผมที่พนมเปญหนึ่งแห่ง ติดกับแม่น้ำโขง จะไปเจอที่ยอกจาการ์ตาซึ่งเป็นเมืองที่มีมหาวิทยาลัยมากที่สุดในอินโดนีเซียมีมหาวิทยาลัยร้อยกว่าแห่ง ซึ่งตอนนี้กำลังเล็งหาที่โดยอาศัยศิษย์เก่าของเราที่เคยเป็นนายกสโมสรคณะของเรา และอินชาอัลลอฮ์ที่เวียดนามกำลังเลือกระหว่างโฮจิมินห์กับ ฮานอย มีมหาลัยมีโรงแรมหนึ่งที่เป็นโรงแรมของเพื่อนผมชื่อโรงแรม Apple ผมชอบเพราะผมใช้ iPhone แล้วก็ชั้นล่างมันว่างอยู่แต่ค่าเช่ามันแพงมากเหลือเกินแต่ ทราบไหมครับว่าใครจะเป็นผู้จัดการร้านผมที่ผมพูดทั้งหมดเมื่อกี้ ผู้จัดการร้านผมจะเป็นคนที่เป็นลูกศิษย์ของผมเท่านั้น เพราะ ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าคงไม่มีลูกศิษย์คนไหนจะหักหลังครู และผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ไม่มีใครที่อยากจะได้ยินที่บอกว่าลูกศิษย์มฟนจบแล้วว่างงานโดยเฉพาะศิษย์เก่าจากต่างประเทศ ผมต้องการคำพูดที่บอกว่าจบมฟน มีงานทำทุกคน และมีงานทำที่ได้เงินเดือนมากกว่าการไปบรรจุเป็นข้าราชการประจำประเทศนั้นๆเพราะในกัมพูชาค่าการประจำปริญญาตรี สี่พัน บาท เป็นผู้จัดการร้านกาแฟผมผมจะให้ สี่พันหนึ่ง บาท แต่ที่สำคัญก็คือเป้าหมายที่เราทำทุกอย่างมี และท่านอย่าลืมนะครับว่าประเทศลาวถึงแม้เป็นประเทศเล็กๆแต่กาแฟลาวดังมากๆกาแฟลาวฝรั่งเศสเขารับประทานกัน กาแฟดาวของลาวเป็นกาแฟที่มี คุณภาพสูงเพราะ ปลูกในที่สูงเพราะฉะนั้นเป้าหมายของผมที่ทำร้านกาแฟผมไม่ได้ต้องการแข่งกับร้านกาแฟที่มีอยู่ในปัตตานีลานาธิวาสแต่เป้าหมายของผมก็คือเมื่อใดที่ผมมีร้านกาแฟแล้วก็มีเครือข่ายกาแฟผมต้องการเป็นผู้นำเข้ากาแฟและผู้ส่งออกกาแฟต่างหาก เพราะว่าในประเทศไทยตลาดกาแฟใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ ขณะนี้ประเทศไทยผลิตได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องนำเข้า ผมต้องการเป็นผู้นำเข้า เมล็ดกาแฟมากกว่าที่จะเป็นคู่แข่งของร้านกาแฟเล็กๆสองร้านที่มีขณะนี้ก็คือที่ปั๊มบางจากปัตตานีกับที่หน้ามหาวิทยาลัย เพราะผมเปิดแค่สองแห่งเนี่ยผมก็ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าผมเป็นผู้นำเข้ากาแฟผมจะมีเครือข่ายทั้งปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาส ตัวอย่างนะครับ ตัวที่สามก็คือตัว N N ตัวนี้ก็คือ Network Network ลูกๆทั้งหลายครับ ผมเพิ่งกลับมาจากจอร์แดน ไปเจอนักศึกษาไทยหกร้อยชีวิต ในสี่พื้นที่จังหวัดก็คือที่อัมมานที่อิรบิดที่มัฟรอกแล้วก็มุตะ นักศึกษาไทยที่เรียนในจอร์แดน เป็นนักศึกษาที่อาจจะจนแต่ไม่จนใจ ที่จนก็เพราะว่าพวกเราส่วนใหญ่ก็เดินทางไปจากสามจังหวัดซึ่งถูกมองว่าจน แต่จริงๆแล้วค่าครองชีพของจอร์แดนแพงกว่ากรุงเทพสองเท่า คนจนๆแบบเราไปเรียนในประเทศที่ค่าครองชีพสูงกว่าสองเท่าได้อย่างไร เพราะนั้นลูกหลานของเราที่อยู่ที่จอร์แดนแต่ละคนมีหัวคิดทางการค้าเกือบทั้งหมดเลย พวกเขาคิดที่จะทำธุรกิจออนไลน์พวกเขาคิดที่จะนำเข้าบูดูจากต่างจากสามจังหวัด เครื่องข้าวยำจากสามจังหวัดไปขายที่จอร์แดนเพราะอะไรครับเฉพาะนักศึกษามาเลเซียที่กินข้าวยำก็หนึ่งร้อยกว่า หนึ่งพัน กว่าชีวิต เฉพาะนักศึกษาอินโดนีเซียที่เข้าใจวิถีข้าวยำ ชอบกินข้าวยำก็ปาเข้าไปเกือบ สองพัน ชีวิตนักศึกษาของเราเองแม้จะมาจากกรุงเทพจากสตูลจากเชียงใหม่ขอนแก่นก็กินข้าวยำเป็น รวมเข้าไปแล้วเนี่ยก็หกร้อยชีวิตเพราะฉะนั้นลูกค้าของเขาที่จะกินเฉพาะข้าวยำอย่างเดียวเนี่ยเกือบ สามพัน ชีวิตแค่นำเข้าข้าวยำไปยังจอร์แดนเนี่ยก็ยังสามารถที่จะไม่ต้องขอเงินจากบ้านเลย แต่เสียดายครับ เมื่อผมให้กระดาษแผ่นหนึ่งให้กับเพื่อนๆของเราที่อยู่เรียนอยู่ที่จอร์แดน ผมให้บอกผมบอกว่าให้เขียนชื่อของเพื่อนที่รู้จักประมาณยี่สิบคน ไม่มีใครที่ไม่สามารถที่จะเขียนชื่อเพื่อนต่างประเทศต่ำกว่ายี่สิบคนเลยทุกคนมีเพื่อนต่างประเทศยี่สิบคนขึ้นไปหมดเลย ผมคืนกระดาษไปอีกรอบหนึ่ง ให้เขียนความสัมพันธ์ของเพื่อนกับกับเขา ว่าในระดับใด ซีไม่ซีใกล้ชิดไม่ใกล้ชิด ผมดึงกระดาษและผมคืนอีกรอบหนึ่ง ลองวิเคราะห์ดูว่าเพื่อนที่ซีเนี่ยเป็นคนที่ไหนจบที่ไหนลูกหลานของใคร อย่างน้อยมีสองคนนักศึกษาไทยที่มีเพื่อนเป็นลูกรัฐมนตรีในต่างประเทศ ผมถามต่อว่า so what ปะวะกะปอเถาจัด เสียดายมากครับ ท่านวิทยากรก็มาพูดกับเราได้ว่าในการทำธุรกิจเนี่ย เราต้องใช้งบประมาณในการที่จะลงทุนสร้าง network ลูกค้าเราหนึ่งคนต้องลงทุนไปเท่าไหร่ ต้องเลี้ยงเขากี่บาทต้องไปจัดอาหารให้เขากิน ต้องให้ที่พักเขาดีๆเพื่อที่จะให้เขารู้สึกดีกับเราเพื่อให้ทำธุรกิจ เพื่อนๆของเราอยู่ด้วยกันเรียนด้วยกันนอนด้วยกันเป็นเวลา สี่ถึงห้า ปีกล้าชิดสนิทสนมชิดเชื้อขนาดนั้นเสียดายเหลือเกินที่เราไม่ได้คิดที่จะสร้างต่อ network ให้มันกลายเป็นโอกาสทางธุรกิจสองโลก ฉันใดฉันนั้นนักศึกษาในมฟนวันนี้มีสองร้อยกว่าชีวิตที่มาจากต่างประเทศเฉพาะนักศึกษาจีน เจ็ดสิบชีวิต นักศึกษากัมพูชาเกือบร้อยชีวิตเรามีสิบสองประเทศที่อยู่ในมหาวิทยาลัยของเราเราเคยมีนักศึกษาที่มาจากประเทศกาซัคสถานตอนนี้จบไปแล้วเป็นเจ้าของธุรกิจเซเว่นสี่ เจ็ดแห่งแล้วก็เป็นนักธุรกิจนำเข้ารถหรูสำหรับนักการเมืองจากดูไบเข้ายังประเทศกาซัคสถานกาซัคสถานเป็นประเทศที่มีเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เก้าเตาที่ยังไม่ได้ใช้เลย เป็นประเทศที่มีปฏิกรณ์นิวเคลียร์มากที่สุดในโลกและหากว่าเชื้อเพลิงทางเลือกในอนาคตคือนิวเคลียร์แล้วเนี่ยที่จะมาแทนน้ำมันแทนแก๊สธรรมชาตินี่นะครับถามว่า ใครที่เป็นศิษย์เก่ามฟนรุ่นนั้นที่จะเชื่อมต่อกับอับดุลกุดุสที่อยู่ที่กาซัคสถาน วันนี้ปาปัวนิวกินีมีหนึ่งคนอินชาอัลลอฮ์ปีหน้าจะมีศรีลังกามีฟิลิปปินส์แล้วจะมีฮ่องกงแล้วจะมีเมื่อไม่กี่วันนี้เราก็คุยเรื่องฮ่องกงไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีจะมาเรียนกับเรา สาขาวิชาบริหารธุรกิจคงมีภารกิจมากกว่านี้ที่จะทำให้เกิดการเชื่อมต่อแม้ว่าเขาจะมาเรียนสาขาอื่นก็ตามแต่ทำอย่างไรให้เกิดการที่จะทำให้มี business matching ระหว่างคนที่มาเรียนที่ของเราและทำอย่างไรให้เพื่อนๆของเราที่อยู่ในมหาวิทยาลัย ได้มีโอกาสที่จะเดินไปให้ครบรอบ สามสี่ จังหวัดภาคใต้เพื่อเห็นถึงศักยภาพในการที่จะเดินทางต่อไปในมิติของธุรกิจครับวันนี้ขอเปิดประเด็นเหล่านี้เพื่อที่จะให้มีการพูดคุยกันอย่างมีความรู้สึกเข้มข้นแต่ถึงแม้ว่าท่านใดนักศึกษาคนใดที่ยังอยู่ในชุดนักศึกษานะครับก็ลองหลับตาแล้วก็นึกกรอบว่าทิ้งชุดเหล่านี้ออกไปและใส่ชุดที่ฉันถือว่าฉันคือนักธุรกิจคนหนึ่งขอใส่สวมขอสวมใส่วิญญาณนักธุรกิจแล้วก็จงแสดงให้เต็มที่กับโอกาสที่เรามีผมขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งกับความกล้าแล้วก็ความท้าทายที่นักศึกษาสาขาบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยเล็กๆแห่งหนึ่งในพื้นที่ของเราแม้เราเป็นมหาวิทยาลัยที่เล็กที่สุดในพื้นที่ ภาคใต้หรือในประเทศไทยก็ตามแต่เราเป็น สมาชิกของสภาพันธ์สมาพันธ์มหาวิทยาลัยอิสลามโลกซึ่งมีสมาชิกอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดประเทศถ้าผมจะไม่ผิดนะครับทั่วโลกเพราะฉะนั้นแม้ว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยเล็กที่สุดมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งเดียวในประเทศไทย ที่เป็นมหาวิทยาลัยมุสลิมแต่เรามีเครือข่ายอยู่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยอิสลามในระดับนานาชาติทั่วโลกทำอย่างไรให้เราสามารถที่จะใช้โอกาสตรงนี้เพื่อที่จะกลายเป็นนักธุรกิจสองโลกให้ได้ที่ไม่ใช่สำเร็จเฉพาะในโลกนี้ แต่ที่ที่จริงแล้วก็คือสำเร็จในโลกหน้าด้วยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์